ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาชี้แจงนิดนึงนะครับว่า ผมเนี่ยไปไหนนะครับ แต่ผมมาทำช่องใหม่นะครับผมนี่ ช่องนี้นะครับคือผมไม่ได้ทำแล้วนะครับผมมาทำช่องใหม่แล้วนะคือช่องปัจจุบันนี้นะฮะแต่ผมเนี่ย ไม่ได้แจ้งไว้นะครับว่า ผมจะย้ายช่องนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้องปล่อยช่องนี้ร้างนะครับผมก็เพราะว่าเมลนี้นะครับมันเป็นช่องที่เป็นอีเมลตายนะครับ ผมก็เลยทิ้งร้างซะเลยนะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่ได้แจ้งนะครับว่าผมเนี่ยจะย้ายช่องใหม่นะครับ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้แจ้งนะครับผม ก็ยังมีคน เรียกหาอยู่นะ ผมก็ <laughs> เนี่ยฮะผมก็ขออภัยทุกคนด้วยนะที่ไม่ได้แจ้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแจ้งที่หลังนะฮะก็โอเคฮะ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผม คือช่องเก่านี่ผมบอกแล้วว่าก็เสียดายเหมือนกันนะ แต่ถามว่าทำไงได้นะครับ ก็ต้องทิ้งนะครับผม เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของช่องผมเองนะ เพราะว่ามันเป็นเมลตาย ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคือมันแก้ไขไม่ได้นะครับผม ก็ขอเข้าใจตรงนี้ด้วยนะฮะ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะฮะบอสคนเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนช่องนะครับผม <laughs> พอดีว่าช่องเก่านะครับมีปัญหานิดนึง ก็เลยเปลี่ยนช่องใหม่นะครับผม วันนี้ก็เลยมาเปิดศักราชนะครับ ก็คือเปิดแบบว่าทำคลิปรีวิวเลยนะฮะสำหรับช่องใหม่นะครับ ชื่อเดิมนะครับ แต่แค่เปลี่ยนโปรไฟล์นะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปรีวิวตัวละครเลยนะครับ เปิดศักราชใหม่กันนะฮะ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Classic Scorpion นะครับผม เป็นตัวละครสาย Martial Artist นะครับปนกับ Netherrealm นะครับผม ตัวละครนี้นะครับมือใหม่นะฮะควรซื้อเก็บไว้เลยนะ เป็นตัวละครที่สามารถซื้อเลยนะครับ แบบไม่ต้องสุ่มอะนะครับ ไม่ต้องสุ่มแบบ ให้เสียโซฟรีๆนะครับผมก็คือเหรียญเขียวเนี่ยกะโหลกเขียวเนี่ยฮะ เนี่ยไม่ต้องสุ่มให้เสียเวลาเลยนะครับ เราสามารถที่จะไปซื้อได้เลยนะครับผมนี่ฮะให้เราไปที่ Faction War นะครับโหมด Multiplayer ของเรานั่นเอง นะครับ ทีนี้ให้ดูมุมขวาล่างสุดนะครับ มันจะมีคำว่า Faction Store นะครับเป็น Faction War Store นะครับเป็นร้านค้านะครับผมนี่ฮะ ก็จะมีตัวละครให้เลือก 4 ตัวนะครับ ก็จะมี Ermac Scorpion Sub-Zero แล้วก็ Tanya นะครับผม แต่ที่แนะนำมากที่สุดก็คือ Scorpion นะครับผม เพราะว่าตัวละครนี้นั้นเป็นตัวละครที่เกรียนที่สุดแล้วนะฮะ แต่ถามว่าตัวรองลงมาผมว่าตัว Ermac เนี่ยครับผม Ermac นี่ถือว่า passive นี่ค่อนข้างโดนใจผมเหมือนกันนะ แต่ก็ยังสู้ Scorpion ผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมหาตัวหลักอยู่ก็คือเอาไว้ไต่หอนะฮะ แล้วก็มี Equipment ขายด้วยนะครับเนี่ย สำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ Equipment โหดๆนะฮะ มาหาซื้อในนี้ได้นะครับผม แล้วก็มีไอเทมนะฮะเอาไว้เล่นโหมด Survival นะครับผม แล้วต้องมีเพชรแดงตรงนี้นะครับผมนี่ ผมมีอยู่ 875 นะครับ หรือเรียกไอ้อีกอย่างนึงคือ Ruby มั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ก็สามารถมาซื้อได้นะครับ เลือกตัวไหนก็แล้วแต่นะครับผม โอเคฮะ ทีนี้เราจะมา นี่ฮะดูความสามารถตัวละครเลยนะครับผม ความสามารถตัวละครนะครับผมก็ ถ้าเราใช้ Special Attack 1 นะครับ หรือว่า skill 1อ่ะ เกิน 80% นะครับผม เราจะสามารถเจาะบล็อกศัตรูได้ 100% เลยนะครับ ก็คือว่าเจาะได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ item อะไรทั้งสิ้นนะครับ เราต้องกด skill นะครับให้เกิน 80% นะครับผม เราจะสามารถเจาะบล็อกได้เลย เฉพาะ skill 1เท่านั้นนะ skill อื่นไม่เกี่ยวนะครับผม skill 1เนี่ยจะถ้าครบ 80% ปุ๊บเจาะทันทีเลยนะฮะถือว่าเกรียนอยู่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้า ศัตรูนะครับตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันเลือดน้อยที่สุดนะครับผม เราสามารถที่จะลากออกมาตบให้ตายได้เลย โดยใช้ skill 1นะครับผม ก็คือว่ามันจะเอาตัวละครที่เลือดน้อยที่สุดของฝั่งศัตรู มาให้เราตบเล่นๆเลยนะครับผม เป็นตัวที่สามารถตัดกำลังได้นะครับผม สมมุติว่าศัตรูนะครับมันตีกับเรายืนตีกับเราจนแบบว่าจะตายอยู่แล้ว แต่มันแท็กหนีนะครับผม เราก็สามารถที่จะดึงมันกลับมาได้นะครับผม โดยใช้ skill 1แต่ต้องเกิน 80% นะครับผมถึงจะสามารถ เจาะบล็อกแล้วก็ดึงตัวละครที่เลือดน้อยที่สุดของทีมนั้นมาให้เราตบเล่นๆได้นะครับผม ก็อธิบายง่ายๆนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ ถามว่าเกรียนไหมก็เกรียนอยู่ ถือว่าเกรียนอยู่นะ แล้วก็สามารถทำให้มันฟิลเอ็กได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีขายไง เออไม่ต้องไปสุ่มหาให้มันเปลืองเลยนะฮะ แล้วก็ stat ก็ประมาณนี้นะครับผม stat skill ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ skill 2ก็ติดไฟด้วยนะครับผมเอ็กซเรย์นะครับเป็นรูปเขาควายนะฮะอันนี้ก็ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ ก็ เพิ่งเล่นนะครับผม แล้วก็ Equipment นะครับ แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะใส่แบบไหนนะครับ ตามสไตล์ท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่า ไอ Equipment เนี่ยมันแล้วแต่ จะใส่แบบไหนก็ได้นะครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะฮะ สัก 5 เกมนะ ในโหมด Multiplayer Faction War นะครับผม เจอกันฮะ ก็เสียงเกมไม่มีนะครับ เฮ้ย ทำไมเล่าเนี่ยฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ โอ้ย เครื่องกระตุก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่เมื่อกี้พลาดนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราสามารถแก้มือได้ นี่ ติดสถานะเลือดไหลด้วยนะครับ ค่อนข้างจะโอเคอยู่ โอ้ my god เจอโจทย์ ไม่เป็นไร ขอคืนแล้วกัน ขอคืนแล้วกัน นี่เราสามารถจะดึงตัวละครที่เลือดน้อยสุดมาได้ แต่ตอนนี้ จะตายแล้ว เครื่องกระตุกมาก เดี๋ยวดูฮะเจาะบล็อกได้หรือเปล่า นี่เห็นไหมถ้าเกิน8 เอ้ยทุยแหมพูดผิดซะแล้ว ถ้าเกิน 80% นะครับ เรียบร้อยอ๋อยังมี talent อยู่ <laughs> รอดรอดรอด มา บอกเลย Scorpion ตัวเดียวเอาอยู่นะครับผมนี่ เล่นไปด้วยพูดไปด้วยนี่ไม่ได้ทำนานนะครับมันก็อาจจะติดขัดนิดนึงนะครับ โอ้โห ตัวอื่นนี่แทบไม่ได้ออกนะครับผม โอเคโอเคถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคนะมือใหม่ก็ควรซื้อเอาไว้นะครับ มันไม่ได้เสียแบบเสียกำลังมากเท่าไหร่นะครับผม เล่นสะสมเพชรแดงไว้เรื่อยนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้แล้วนะฮะ ต่อไปนะครับโอ้โห เจอตัวพิษนะ ก็มีเล็บไทยดีโวล่าแหม มีตัวติดพิษนะครับยกเว้นชินอกนะครับ พวกนี้มันอยู่ด้วยกัน <laughs> โอ้โห ในอนาคตผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีตัวละคร เพิ่มมาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คือแบบ โหเพิ่งว่างมาเล่นนะครับ นานๆทีจะมาเล่นนะโอ้โห รหัสเลยไม่ก้าวหน้าเลยนะครับ ช่วงนี้ก็คือแบบเริ่มว่างแล้วก็หันจะมา เล่นบ้างแล้วก็ทำคลิปด้วยนะครับหาโอกาสทำคลิปนะครับผม มันก็อาจจะกระตุกนิดนึงนะเพราะว่าเครื่องมันร้อนแล้วนะครับ ขนาด Android เนี่ยโอ้โห Android ยังเครื่องร้อนเลย ว่าไงล่ะชินอก เป็นบอสที่ หน้าตาเหมือนตัวตลกนะครับผมบอกไปเลยไม่เคยน่ากลัวเลยชินอกอ่ะ ก็มาดีครับ มาดี อุ้ยทีเดียวตายเหรอ <laughs> จริงดิ แต่เกลียดเล็บไทยนะมันน่ารำคาญอย่างหนึ่งก็คือ พอตีแล้วเนี่ยคือแบบ มันเสียเลือดนะฮะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องเจอฮันโซปราบไอ้พวกเนี้ย มา ก็มาดิ เรียบร้อยฮะ ถือว่าผ่านอย่างง่ายดายมันอาจจะเจอตัวแบบ ไม่ค่อยเก่ง ถ้าตัวเก่งนี่คือแบบเรียบร้อยเลย <laughs> เราอาจจะ เกมตึงก็ได้นะครับถ้าเราเจอตัวเก่งเนี่ย อันนี้คือเราอาจจะเซิร์ฟๆนะครับแต่ลองดู3 4 5สิจะตัวอะไรบ้าง โอ้ยคอมแบทครับอีกแล้ว โอ้โหงานหนักเนี่ยถือว่าหนักอยู่นะครับ แค่คอมแบทครับตัวเดียวนี้ก็น่าจะเก็บหมดได้นะครับถ้าเราเล่นแบบว่าพลาดๆนะครับแบบพลาดบ่อยก็คือ น่าจะตายได้เลยนะครับ เพราะว่าโหเมื่อกี้คอมแบทครับนี่ฟิล8นะครับผม ไม่ได้การแล้วเราจะต้องแบบ เล่นแบบระวังระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็พยายามกดตีให้เลยนะครับเพราะ Scorpion ตีไวนะครับ มา ฟิลไหนก็ไม่กลัว นี่ครับผมโอ้โหดูดิเนี่ยแค่ basic attack นะท่านผู้ชม ตียังขนาดเนี้ย เราต้องตีเลยนะครับอย่าให้มันได้จังหวะตีเรา นี่ฮะ อย่าให้มันได้จังหวะตีเรานะฮะ นี่ เอาเล็บไทยมารับตีนะครับ ป๊าบ ว่าไงอะจ๊ะ ว่าไงอะจ๊ะ นี่ตายห่า โอเคนี่ เล็บไทยนี่มันก็ติดพิษแรงนะถ้ามันติดแล้วอ่ะค่อนข้างแรงอยู่ ปุ้ม เอื้อ ไม่เป็นไร <laughs> อย่างน้อยแล้วก็ชนะแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อน ค่อนข้างจะรำคาญอยู่นี่ โอเคอยู่นะฮะ <laughs> บอกแล้วหลังๆนี่เริ่มโหดนะครับผม แรกๆไม่เท่าไหร่นะหลังๆโหดนะครับ แรกๆอาจจะแบบแหมตัว แบบว่าไม่โหดเท่าไหร่นะครับ แต่พอดูหลังๆเถอะคอยดูนะตัวต่อไป แมตช์ต่อไปจะเจอตัวอะไรให้ดูนี่ฮะ เกมนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับเจอตัวโหดๆโอ้โห <laughs> อย่าไว้หวั่นนะครับอย่าไว้หวั่นแต่ทำไมฟิว3แม่งเลือด 60,000 เลยวะ มันใช้อะไรวะ เฮ้ยเป็นไปได้เหรออ๋อ เฮ้ยทำไมมันอ๋อไอการ์ด support มันน่าจะบวกเยอะนะครับผม ของผมการ์ด support บวกเท่าไหร่เนี่ย อ๋อการ์ด support บวกน้อยนะครับอ๋อไม่เป็นไรนะครับนั้นก็พอคุยกันได้เนี่ย <laughs> พอคุยกันได้ ถ้าการ์ด support บวกเยอะนี่ก็ ทำให้เลือดตัวละครหรือการโจมตีของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกกับการที่ใช้ตังค์เยอะมากนะครับ ประมาณสัก บวก5นี่ก็พอละผมว่านะ เมื่อก่อนมันตันแค่บวก4นะครับตอนนี้มันบวก5แล้วไง ก็มีโอกาสที่แบบเจอตัวละครที่แบบเลือดเยอะได้ แต่ก็ไม่หวั่นนะครับผม ผมก็สามารถที่จะกำจัดได้นะครับ เจาะบล็อกไปดีเห็นไหมเล่า บล็อกยังไงก็หนีข้าไม่พ้นหรอกนะครับ นี่ไง98นี่ไงเรา เป็นไงสุดยอดเลย เจอโจทย์เก่าเจอโจทย์เก่าฮะ ปึ๊บ เราพยายามตีนะเพราะ Scorpion มันเป็นตัวที่ตีไว้อยู่แล้วนะครับ เอาง่ายๆคือมันเหนื่อยยากโอ้เราโดนบ้างแล้ว <laughs> โอ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ตายห่าเลยอะ <laughs> แรงแรงจริง แต่ไม่เป็นไร ริวแคง ตะแคง มาดิ มาดิ พาสซีฟมึงหมดมึงก็ทำอะไรกูไม่ค่อยได้แล้วแหละ มาเหอะ น่าจะได้อยู่มั้ง 75% ป้าบ ฮันโซนี่มันจะ ตีแล้วมันแบบติดไอสถานะด้วยไง โอ้ เห็นไหมมันดึงตัวละครมาได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร โชะ นี่ไง โอ้โห มันเพิ่มเสียงอะไรเยอะแยะวะน่ะ โอเคฮะ แมตช์สุดท้าย นะครับ หรือจบเลยวะ อ๋อเหลืออีกแมตช์หนึ่งนะ โอ้โห ตัวน่ารำคาญทั้งนั้นเลยเนี่ย บอกแล้ว <laughs> บอกแล้วไง ว่าหลังๆนี่ ตัวโหดทั้งนั้นนะครับ อย่าชะล่าใจบอกไว้เลย <laughs> โคตรโหดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เกมก็คือเกมนะฮะ เราอย่าไปหัวร้อนนะครับผม โอเคฮะ รอแป๊บนึง พอดีโทรศัพท์พี่มันช้าน้อง <laughs> มาฮะ ไทยบอกตัวนี้ก็น่ารำคาญนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรเจอสกอร์เปียนหน่อยเป็นไง ป้าบ ก็ยังดีนะครับที่เราไม่มีตัวลดบาร์ ไม่งั้นนี่ทำอะไรไรเดนไม่ได้เลยนะครับ แบบ ไรเดนนี่มีบาร์ขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ประเด็นคือมันฮิวนี่แหละ โหแม่งไม่ได้การแล้วว่ะ ทำไงดี คือว่าเลือดหรือว่าติดพิษเนี่ยคือไรเดนมันจะไม่เลือดลดนะครับ แต่ว่า มันจะเพิ่มฮิวแทนนะครับ เกียนนี่เกียนก็เอาดู เล็บทายก็ต้องเจอเล็บทายนะครับ ใครมันจะแน่กว่ากันวะ ตานี้ถือว่าเอาเรื่องนะ ตัวละครของมันน่าจะ อู้ เรียบร้อย เราต้องกำจัดเรเดนให้ได้นะครับผม ไม่งั้น เรียบร้อยนะ ไม่เป็นไร มา โอ้โห มันบล็อก แล้วเราไม่แบบ เรียบร้อยนะ เห็นไหมมันบล็อกตะบั้นเลยอะ ตอนนี้ตึงนะครับ ถือว่าตึงเอาเรื่องอยู่ โอเค น่าได้อยู่ เฮ้ย จังหวะนี้แหละ skill 2เลย มาสร้างจังหวะได้แล้ว ปึ้ม ทำไมเรา โอ้โห ตึงนะ ตาเนี้ย ค่อนข้างตึงนะครับ แม้ถ้าผ่านทีเดียวดีคือผมแพ้ได้เลยนะเนี่ย